ไอ้วัวเองนะ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสาขาการปกครองท้องถิ่นนะครับ วันนี้เราจะมาปีนถ้ำลึกลับนะครับ ที่ใดสักแห่งนะครับ ตามมาเลยครับ
ไหนล่ะ
เป็นตะมู
แม่ป๊อปเลย ไหนไปท้ายพี่อยู่
โดดโดดโดดตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
ได้หรอ
แล้วมือกล้องคุยไหมล่ะ
คืนยาก
กำลังกำลังถึงหน้ากำลังถึงหน้า
คืนยากอีวะ
มาครับเมืองกลางครับ
ผมมาทำมาเขาเขาแม่ใจ
ตอนนี้เราอยู่
เราอยู่ใส่ละเข้ามาโต
มันสวยมากเลยครับ โอ้แม่สาวน้อย
กูเกือบกับดับ
ตีคือเนี่ยปะ ขอบใจเราโอ้ โอ้ยแม่ถามมือกล้องเลย เฮ้ยมือกล้องเลย
ว่าไทยเราตอนนี้
ไปนะ ข้ามเกินน้ำกว่า เออ ตามมาเลยครับตามมาเลย กูเกือบเตะปากกูเขา
โอ้เจอแล้วพี่ที่เจ้าเขา
มันสูงอยู่นะ
โอ้เรามึงตีบัวสูง
นี่คืองู งูเราไม่ไป
ยังไม่สุดอีกเลยครับ
ยังไม่เสร็จเหรอ อ๋อเย็นเหรอวะ
เราอยู่แค่นี้เหรอคุณว่าผมนะอาจจะเป็นงานหลอดอร่อย
อันอ่อนภาษา
โอ้ยขาเราก่อน เออ เย็นเองเลย
ผู้ชายคุณโรบินผมขออยู่ตรงนี้ได้ไหม
รายงานเนี่ย
เราถึงสุดยอดของอันนี้แล้วนะครับ ดูวิวรอบๆนะครับ สวยมากนะครับ ดูวิวรอบๆนะครับ
แจ้งรถกูเสียบขึ้นเลยรถ
กูจะหยานี่หรอครับมือสั่น
มึง สิเบรกอยู่อยู่บ่เว้ย แต่อยู่ตะวันจะลงบัวเท่านั้นแหละ
ใช้สิพาไปจะลงตรงหูนะบัว
ที่ลาที่ลาน้ำตื้น ที่ลาน้ำ ผมมาตามหาจระเข้ขนาดใหญ่ มันมีพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางไมล์ ผมจะโดดลงไปในนั้น ผมจะโดดลงไปในนั้นครับ โอ้ย สูงแห้งมา สูงแห้งสูงแห้ง นะตอนนี้เป็นอำเภอวารินแม่นว่าเป็นอำเภอไหน อำเภอวารินชำราบนะฮะ ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวว่า น้ำตกอโศกนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่เริ่มก่อตั้ง มานานแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จเราจะเป็นข้างล่างจะเป็นสวนเกษตรครับผม สวนเกษตร ตากล้องตากล้องสวนเกษตร นะขนาดใหญ่นะฮะ นี่นี่ครับสวนเกษตรทานตะวันนะฮะ เวลามันสวยขึ้นมานะครับ จะสามารถไปถ่ายรูปได้ นะครับ ทางนู้นจะเป็นทะเล แอตแลนติกนะครับ ลึกลึกถึงประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ไมล์เลยทีเดียว นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ที่จอดรถ เป็นที่จอดรถนะครับ
และนี่ก็คืออาณาจักรของพ่อข้าที่สร้างไว้
ทั้งหมดทั้งมวล พ่อผมเป็นคนสร้างเอง นะครับ แต่มันมาคือวันไหนวะ แต่ว่ามันสูงดี นะอยากให้มาเที่ยวนะครับที่อโศกอำเภอวารินนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวทางเข้าก็เหมือนทาง ไปทุ่งนานะฮะไปทามนะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นเมืองอุบลครับ เมืองอุบล นะครับ
จบจบ
จะเพิ่งจบที่ล่ะคลิปมียาวเลย
เพราะกำลังเรียนสถานีจะเฮ็ดแล้วคนไหนมีคนมาเที่ยวหลาย
เราจะเป็นห้างห้างเพิงห้างเพิงห้างเพิงเก่านะครับ ห้างเพิงห้างตอบ่หู เห็นบ่
ต่อห้องต่อห้องต่อ
ห้างตอและห้างเพิง
ห้องต่อ
แต่ว่ากูว่าเป็นลวดเลย
ต้นไม้อีหลีหรือต้นไม้อีหลินนี่
ลวดเป็นแห
เอาจะคุยบอกคืนไปเมืองสิล่ะ
ผมจะโดดลงไปในนั้น
ขึ้นไปลงไป
นะครับ
น้ำขึ้นย้ายขึ้นน้ำลง
ที่นี่เป็นที่ที่ยังเขาเอิ้นที่ยังก็
เราคือ
ที่
ขึ้นขึ้นไงน้ำลงเดียว
ที่ยังก็เฮ้อ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะครับจะเป็นสถานที่แห่งการเกษตรต่อไปศึกษาการเกษตร
มองนั่งกันหลายซะเหลือเกินเว้ยก็ขาด
ทุก
จะมองนั่งกัน
การเกษตรเลยทีเดียวนะครับเป็นตาม พระราชดำรัสนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
เนี่ย
นี่เป็นวัด
เศรษฐกิจพอเพียง
นะครับวัด วัดยังเกาะ
วัดอโศก
วัดอโศกคือ <laughs> คนพื้นที่มูจักเลย
มูลนิธิกองทัพธรรม
นะฮะศูนย์ศูนย์ บนหลังคาจะมีเขียนไว้นะครับศูนย์ศูนย์
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
งวดหน้าเด้อศูนย์ศูนย์นี่แหละวันที่หนึ่งวันที่สิบหกที่มานี่แหละ
กูซื้อแม่นเอาเลขศูนย์สี่
อันนี้ดิ <laughs> ขึ้นมาสูงปานนี้พ่อศูนย์ศูนย์ก็ซื้อรถเปียง
ไม่เห็นหรอก
ทั้งหมดทั้งมวลดินี่คือว่าอาณาเขตที่พ่อข้าสร้างไว้ โต๊ะโต๊ะนั้นฟังทางนั้นจึงเป็นเรือโบราณ
ไปลงไปไป
เนาะเดี๋ยวจึงไปถ่ายเรือโบราณ
ต่อไปหาตึกแหวครับทาง
อ่านตึกเฮดไป
นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเรือโบราณนั่นน่ะเรือโบราณ
นี่มีพิการ
ใช่ละ สี่หาลำ นะครับ หาหกลำมันเลยไป ครับผมจะโดดลงไปในนั้นแล้วนะ เจอกันคลิปหน้า พวกแม่สาวน้อย
ทำโหดเบิร์ดหามเนี่ย คลิปหน้าผมจะโดดนะครับแต่คลิปนี้ผมไม่กล้าโดด
นี่มองนี่เฮ็ดเดี๋ยวมันสูงสูงอีดีมันอันตราย นะครับดูตรงนี้นะฮะน่าจะสูงประมาณเท่านี้จะปลอดภัยเลยนะครับผมแต่ตัวนี้มันอันตรายอีดี
ตำตำมันน่าเสียขึ้นสูงกว่านี้
ตกลงไปไม่ไผซอยผมได้เด้อนั่น
มันน่าเสียขึ้นสูงกว่านี้
เอาลงมา
เฮ้ยโทรศัพท์เฮีย
เว้ยพ่ออีดีเด้อกู บอลบอลเปิดกระเป๋าเลย นะครับมองนี้จะเป็นมองชมวิวสำหรับเด็กๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าบ่สามารถจะป้อนข้อไปได้นะฮะห้ามป้อน
อ๋อคนนี้คือไทยลงนี่ว่ะ
เดี๋ยวมันจะตก
ข้อไปเด็ดขาดนะครับ
มันจะตก
เฮ้ยมาสู้นี่เลย
มันจะเป็น ข้างล่างนี่จะมีปลาเวรัญญาปลาสลามนะครับบนบ่ให้ลงเล่นน้ำนะฮะ
ประคอกัง
อันนี้ครับเดี๋ยวเอามาเซลฟี่กันในบอล คือช่วงวิวไปไปมองไปมองโต๊ะอันที่มัน
นี่มึงนี่เนี่ยนี่มึงนี่
ที่มันลอดช่องอ่ะนะ
นี่มึงนี่นี่นี่เขต
ก็ไปจ้างแบบพ่อเดี๋ยว
ตัวนี้จะเป็น เขตถ้ากลางคืนนะครับจะเป็นจุดชมฝนดาวตกได้นะครับจะเป็นสามารถในหลัก
ง่ายเจ็ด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 
เขตเขตเขตบรรยากาศคือเขตเขต
วิทยาศาสตร์จะเป็นฝนดาวตกชมฝนดาวตกได้นะฮะ
คือตะวันถามดำมัน
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ผาอย่างก็ยุ ชัยภูมิไหม เออหอดูเออยังก็ อย่างวะเดี๋ยวก็ดูดาวดูดาวแหละ
หมอดูดาวอยู่อันนี้
บ่แม่นบ่แม่นมุกดาหารเลย นะครับมันจะเป็นสถานที่การเกษตรนะครับซึ่งคิดดีทำดีนะครับถ้าเลี้ยวเลี้ยวพวกผมจะมาเล่นมองนี้เลย นะครับ
ไปครับลงลงครับ
หลวงพ่อให้การต้อนรับดีมากนะครับหลวงพ่อ
มันเสียว
เราขึ้นไปเบิ่งได้รถมีแต่ขี่นกวะซะ เออก็มีแต่ขี่นกอีหลีนะเออตะคิวอ๋อ เอออีหลีได้นี่
<laughs> ก็อีหลีกันละเดี๋ยวนี้
เอามึงเป็นแนวนี้
เจ็บขาอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ เก็บขาครับพี่น้อง
อ้าว
สำหรับไอ้เราเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาฮักเจ้าจริง
เอาบักโจ
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อายนั้นมียังก็ลงไปบ้านก็ลงไป
เฮ้ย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 ไปใส่น่ะ
รีบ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 
ฮะ
เออครับอาจจะเป็นลิฟต์
จะน้อยเฮ็ดเป็นรีบนี่ตัวนี้
แมนแมนแมน แมนแมนอาจจะเป็นลิฟต์ อาจจะเป็นลิฟต์นะครับ
จะน้อยเฮ็ดเป็นรีบตัวนี้
ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวก็เฮ็ดเป็นรีบครับ
ไอ้พระท่านหูเด้อแนะนำจริงๆครับอำเภอวารินชำราบนะครับสถานที่ น้ำตกอโศกนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะที่นี่ช่องโอ้ยดีแห้ง อุ้ยเป็นคิวเรื่องที่นี่
สวยงามมากครับ
อ๋อสูงแห้งว่ะ นะครับตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ น่าจะคิดว่ามันจะเป็น มอง เบิ่งดาวหรือจังใด ในอนาคตจะมีกล้องส่องดาวนะฮะกล้องส่องทางไกลแต่ไม่สามารถเห็นอาณาเขตของประเทศอื่นได้นะครับเนื่องจากไม่ใช่อาณาเขตที่ติดกับ ชายแดนที่ติดกับต่อกันกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นอำเภอวารินนะครับ ครับจะเป็นแบร์คิวนะแบร์คิวจะจับจระเข้นะแต่พวกผมจะ
ฮะ
ไปก็เลยน้ำตกน้ำตกผ่านช่องครับ นะครับขอบคุณเครดิตนะฮะโอ๊ต เอ็ม ที พี เค นะครับเป็น รายการเอียงก็ เลาะทั่วไทย สไตล์การปกครองท้องถิ่น ในกระสั้นสั่น มองนี่ครับแต่ว่าจำเป็นเอาหัวไปโขก อันตรายนะครับ มองนี้คือกันครับจำเป็นเอาหัวไปโขก นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสร้างด้วย ปูนซีเมนต์ทั้งนั้นเลยนะ โอ้ สั่นเลย โอ้
พี่ถ้าพี่
แท้ สร้างไหนทางนี้ทางโล่งห้องไหน
เอาสิไปใส่อ่ะ
อ๋อตัวนี้พี่
ว่าท่านหมดอีกแล้ว นะครับนี่ตรงนี้ครับจะเป็นรูปสิงห์นะครับรูปพญาครุฑนะครับซึ่งทำจากไม้ ทั้งนั้นเลยนะครับ อยากให้มาเที่ยวนะครับ ไหนมาเที่ยวพี่น้องโอ้สั้นอีกแล้ว โอ้ย โอ้แม่สาวน้อย ดูขาผมสิ มันกำลังจะเป็นตะคริว เออ ตอนนี้เราจะไปดูจุด น้ำตก
คือ
ผ่าน
ก็มันบ่มีเลย
เป็นตัวเขาที่สั่น
มันหลอดกล่องบ่มีวะ เนี่ยหาเบิ่ง
ถ้าเป็นไปได้นะครับน่าจะมีพิพิธภัณฑ์ อยู่บนนี้ด้วยจะเป็นเรื่องดีมาก นะครับ
มีแต่พันเกี่ยวกับหินเนาะ
สุดท้ายและท้ายสุดลงไป ลงไปเลย
ต้องไงมาเว้ย ทำไมวะ
โอ้ยเมื่อย เมื่อยมาไว้ด่วน
ไง
เมื่อยแล้วสูงมันน่ะเนาะ เรียกเป็นสูงมั้งเหรอ
เอานั่งประจำรถถ่ายรูป เอารถ
ครับ
เอารถเอาถ่ายรูปนะ เอารอๆเด้อถ่ายรอๆเด้อเอาประจำรถถ่ายรูปให้
เดี๋ยว จบการนำจบการท่องเที่ยว
สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็พามาเที่ยวที่ อโศกอุบลนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ